สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ลูกค้าส่งมาบอกว่าอาการแบตเตอรี่เสื่อมทั้งสองข้าง ตรวจเช็คกล่องชาร์จ ยังใช้ได้ไหม แล้วก็ข้อสามนะครับ เปลี่ยนแบตข้างละเจ็ดร้อย คือแบตเจ็ดชั่วโมงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นลูกค้าส่งมา สภาพที่มาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรอย รอยนะครับ รอย รอยตามบ่า แล้วก็มีคราบเปื้อนปกติเนาะ อ่า อ่า สภาพหูเป็นไงบ้าง สภาพกล่องข้างใน กล่องข้างในก็มีบ้างนะครับ มีรา แต่ว่าไม่ใช่ราเขียว น่าจะเป็นคราบไขมัน โอเค อ่ะ มาดูหู หูนะครับ หูข้าง ข้างซ้าย ข้างซ้ายก็จะตันนิดๆนะครับ นี่นะครับ มีจุด นี่ก็ตันนะครับผม ไม่มาก ไม่มาก ตูด ตูดยังไม่สึกนะครับ ยัง ยังได้อยู่ ไม่เป็นตามด ส่วนไมค์ ไมค์จะยังขาวอยู่ครับผม ยังโอเคอยู่ เนี่ย ถ้า ถ้ามองด้วยตานะ ขาวนะครับ แต่มองผ่านกล้องเนี่ย มันทำไมออกดำๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนอีกข้างนึงเป็นข้าง R นะครับ ข้าง R ข้าง R นี่ก็จะมีคราบไขมันในรูไมค์หน่อย ตามดยังไม่มีนะครับ มีน้อย มีแต่น้อยเนี่ย มีสึกๆหน่อยๆ เป็นจุดคอนเน็ก เอ่อ ตะแกรงหูฟังก็มีคราบบ้าง โลโก้ อ่า นี่ก็มี อันนี้มีรอยตกนะครับ มีรอย โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็เที่ยงยี่สิบหกนะครับ เคสนี้น่าใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมารีวิวตอนเสร็จให้ดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว อันนี้ตอนกี่โมง สี่สิบเก้า เมื่อกี้เที่ยงยี่สิบหกนะครับ ตอนที่ลาจากไปในคลิปแรกเนาะ อันนี้คืองานภายนอกนะครับ ที่เก็บรายละเอียดให้ละ ตอนแรกมาก็จะเป็นคราบเต็มเลย <laughs> อ่ะ เรามาดูนะครับ ข้างในเป็นไงบ้าง ขาวนะครับ ใส โอเค อ่ะ เรามาดูหู นี่นะครับ ที่เปื้อนอยู่ตัน เก็บรายละเอียดให้แล้วครับผม ส่วนงานที่ตูดเป็นไง อ่ะ หลายคนเคยอยาก อยากดูนะครับ ก็ประมาณนี้ มีรอยไหมอ่า ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นตูดเดิม อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าง L ข้าง L นะครับ อ่า อึ๊บ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยครับ แบตเจ็ดชั่วโมง ตอนนี้ก็ <coughs> มีอยู่ข้อสองนะครับ ลูกค้าบอกว่าเช็ค เช็ค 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 เช็คแบตที่กล่องให้ด้วย อันนี้เดี๋ยวต้องชาร์จแบตหูให้เต็ม แบตกล่องให้เต็ม แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์อ่านค่าแบตนะครับ อันเนี้ยขั้นตอนนี้ใช้เวลาหน่อย ถ้าลูกค้าท่านไหนเห็นแล้วชอบก็ส่งมาเปลี่ยนได้นะครับ แบต AirPods มีทั้ง สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วก็แบตเจ็ดชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ แต่ช่วงนี้ที่ช้าเพราะว่าสุขภาพแม่ผมไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็โควิดระบาดเยอะ ก็มีคนในครอบครัวมีติดนะครับ ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ผมต้องคอยดูแลค่อนข้างหลายอย่าง เวลาทำงานเลยน้อยลงนะครับ ช่วงนี้ก็ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดทำงานให้ให้ใครไม่ถูกใจหรือว่าไม่สะดวกนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ โอเคครับผม อันนี้ก็ถ้าถ้าเป็นแต่หูนะครับ เปลี่ยนสองข้างก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ค่าส่งกลับไม่มีนะครับ ถ้าชอบงานหรือว่าคิดว่าราคาไม่แพง แล้วของลูกค้ายังเป็นของแท้อยู่ ยังใช้งานได้ดี ไมค์ดังนะครับ สำคัญเลยคือไมค์นะครับ ตรวจเช็คกันก่อนมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเคสนี้ค่อนข้างปัญหาปัญหาเยอะ คือบางคนเก็บไว้นานแล้วราขึ้นจนไมค์เบาละ แต่ว่า test ไม่ได้ก็ส่งมาให้ช่างเปลี่ยน พอช่างเปลี่ยนเสร็จแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนแบตแล้วไมค์เสีย อันนี้ผมขอ confirm เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับ เมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าถ้าแพขาดแล้วไมค์จะไม่ดัง จริงๆแล้วแพขาดไมค์ยังดังอยู่นะครับ แต่ไมค์จะ delay ครับ delay ก็คือจะมาช้ากว่ากว่าปกติที่ผมเจอนะครับ เพราะว่าไมค์ใช้ Data จริงแค่สองเส้นครับผม ไมค์ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ